การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR หนึ่ง ตรวจดูว่าผู้ป่วยรู้สึกตัวหรือไม่ โดยการใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณหัวไหล่ เขย่าให้แรงพอสมควรพร้อมเรียกผู้ป่วยดังๆ สอง หากผู้ป่วยไม่ตอบสนอง ให้เรียกขอความช่วยเหลือ สาม โทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า สี่ ตรวจดูว่าผู้ป่วยหายใจหรือไม่ หากไม่หายใจหรือหายใจเฮือก ให้กดนวดหัวใจ ห้า จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงายบนพื้น วางส้นมือบริเวณครึ่งล่างของกระดูกหน้าอก ประสานนิ้ว ทำการล็อกนิ้ว กระดกมือขึ้น หก ศอกตั้งตรง โน้มตัวให้หัวไหล่อยู่เหนือผู้หมดสติ เจ็ด ให้กดนวดหัวใจด้วยอัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที กดให้ยุบลงไปอย่างน้อยสองนิ้ว และหากมีผู้ช่วยเหลือมากกว่าหนึ่งคน ให้กดนวดหัวใจ สามสิบ ครั้ง และช่วยหายใจจำนวนสองครั้ง ทำต่อกันทั้งหมด ห้ารอบ ใช้เวลาประมาณ สอง นาที แล้วเปลี่ยนคน ทำสลับกันจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง
หนึ่งหกหกเก้า โทรฟรีแต่อย่าโทรเล่น ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา